โอ้ย เฮ้ย
ชนแล้วเมื่อกี้กลัวแบบ
ข้าวเหนียวเตรียมอยู่หามเพีย พวกเราให้ยังอู้พวกเราย่างไก่บ่ลูก
ย่างไก่ครับ
ไหนดูสิอู้ยไก่น่ากินมากลูกแล้วหนูกินข้าวกับอะไรครับ
บอง
อุ้ย เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับน้ำพริกปลาร้าของใครของใคร
100แม่ชน
กระปุกกัน100 บาทคุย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  โอ้ย เปิดข้าวเหนียวฮ้อนๆนั่นล่ะเนาะ
ไอออกเลย
เปิดบรรยากาศฟิวๆเอากินนู่นละกินกินเลยคนเลย คนเลยคนเลยเออน่ะ
แซ่บป่ะ
ไป
แซ่บป่ะ
บรรยากาศขึ้นไปยังสี่วะลูก
เขาห่อนแซ่บ
เขาฮ้อนมันแซ่บแล้วเนาะ กับปุกละจักบาทครับ
100 บาทครับ
โอ้โหบรรยากาศโอ้ทะเลไอออกคนหวนไก่ย่างไก่น้ำพริกปลาร้าแม่ชนแซ่บไปดีค่ะพี่น้องค่ะบางทีล่ะสีสันแบบที่สุดแล้วโอ้โหบักละปื้อวะปื้อ โอ้โหโอ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ ครับได้เลยครับ กินข้าวกินข้าวกินเลยลูกกินเลยกินเลย
เออป้อนป้อนก่อนป้อนก่อนเอาไปป้อน
อีปู เดี๋ยวไปดูอีปู อ่ะงั้นพาน้องไปดูกันป้อนข้าวน้องก็ได้ไป โอ้โหบักละแซ่บบ่อันนี้ไก่ของไผ่นี่ไก่ปลาคงวัน โอ้โหปลา หำพักหำพัก
<laughs>
ไม่เจอรี่เจอบอกจานข้าวกูไปไหนจานข้าวอยู่กับลูก
ไม่ใช่จะเรียกก็ถามแล้ว อันนี้ข้าวน้องใช่ไหมคะเตรียมไว้ให้น้องใช่ไหมอันนี้ ไม่มีคนตอบ
ให้พ่อโจโจ้ชิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไหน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 นี่ป๊อกป๊อกสุกยังแม่ขอไม้หนึ่งให้ป๊อกเลยนะ อันนี้ กินลูกกินกินกับน้ำพริกปลาร้าของเราโคตรออกโคตรออก
ใส่หัวแล้วต้องใส่หัว
โอเค อันนี้ เนี่ยโอ้โห
โอเค
โอ้โห กินให้จบเลยลูก
มักแตงทำมักแตงเปล่า
โอ้ยคำเข่าไปหาโอ้โหเป็นแต่เฮ็ดงานเก่งเลยวะโอ้โห โอ้โหกินจบเลยเหรอละโอ้ย ที่สุดแบบวิวนี่แบบยังสดยังเลิศเลยลูกโอ้โห ปวดปาดปาดโอ้โห โอ้โหบองประแดกแม่บองประแดกมา มันแสบมันนัวอีหลีเด้อพี่น้องนี่พี่น้องค่ะคำเขาอุปื้อนี่คำเขา
เป็นตาแสบเหรอวะ ชิมดู ตำเองก็
ตำเองกูยังไม่ได้กิน
กูอยากเองเว้ย
ไม่กูตำเองกูแค่ในชิมมันได้แล้วเห็นมึงนี่เป็นตะลำลายแตกเลย
ค่ะพี่เดี๋ยวทำ
เขาห่อนเนาะ
เออเขาหวนๆได้ดีไหม
ทำก็ตำแซ่บแต่ผู้ใดตำก็ตำแซ่บอ่ะ
จากโอ้โหคือกันว่า
ขนาดนั้นอยากยังเมื่อนะ
โอ้ ย ก็ตำแซ่บนะทำแม่กูได้สิไหม แซ่บ
ว่าเออ
ตำเองแซ่บเองได้สู
มาแมม ว่าจะรีวิวจะซื้อได้สูบ ข้าวร้อนๆ ไอตอนแบบนี้นะคะไม่ใช่กันก้างนะคะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตัวนี้เป็นตอนหนึ่งนะ
ค่ะใช่ เคี้ยวเคี้ยวโดนมันจะได้แบบชื่นใจ
ขอนะขอไก่บ้างนะ เยอะไหม พี่ว่าจะรีวิวซื้อได้ว่าจะอัดบลาซื้อได้มั้ยเนี่ย หำ
เยี่ยม
นี่เราหำเอาอีกว่า เอาอีกว่าหำ จำประแดกแซ่บค่ะ
อืม
มีจิ้มน้ำปลาร้าด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
นั่นนะ
นั่น
ถ้าได้ว่าได้เปิดแล้วอ่ะ
มันเรียกจานแล้วเกียงตับ
ใส่ อีหยัง
มันเรียกจานเกียงตับแล้วแซ่บหลาย บอกมันเรียกจาน
โอ้ยมึงกับเบิ้ลพี่แน่นอนคือหำมา
เรียกจานเลยอาหารอ่ะ
มาแล้วนะว่าเดี๋ยวปั่นยังไงเลย
เกียงตับเลยอ่ะ
โอ้ ย
บ่แล้วอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว
บ่ได้แล้ว
เรียกจานเลยปอกกับแซ่บโพดแซ่บโพดเว้ย
โอ้ ยมึงกับเบิ้ลพี่นะหำมา โอ้โหแซ่บขนาดไหนนะคะเลียจานแล้วก็มานะคะโอ้โห จบคลิปจบคลิปจบคลิป ขายกระบอกเท่าไหร่ครับ
กระปุกละ100 บาท
ซื้อได้ที่ไหนครับ
เพจแม่ชน Emilie แซ่บตัวครับผม
ครับผม
เออ